เอาวันนี้เราจะขึ้น หมวดใหม่แล้วเมื่อวานเราจบรู้ธาติคณะนะ เราจะขึ้นทิวาทิคณะ ผมว่ามาคิดดู ก็สามารถเรียนได้เลยนะครับ เพราะพื้นฐานใช่ไหมเบสิกทำตัวรูปเหมือนกัน ดังนั้น เรียนกระโดดข้ามกันได้เลยเรียนตามกันเลย เราจะเรียนกันไหนสมมติเรียนสมาธิกันก็ได้ นะมันก็ไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายไหม เรียนตัดทิศกันก็ได้ หรือเรียนกาลกะกันก็ได้นะครับเพราะว่าพื้นฐานก็มีหมดแล้ว นี้เราจะขึ้นที่วาทิคณะเมื่อวานขึ้นหน่อยหนึ่งนะ พี่บอก ที่วุฒา เป็นไปในการเล่นโอ้สงสัยชอบเล่นไหนได้อัดเพียบไปหมด เห็นอาทิว่าไง <coughs> ตัวนี้เป็นสมาธิอะไร
เป็นพหุสมาส
ก็เยอะแยะไปหมดผู้สมาธิ
เป็นฉัตถีทวิตุลยาธิกรณะสมาส
คาถีทวิปทะ ตุรยาธิกรณะ วิเคราะห์ว่า
วิเคราะห์ว่า กี ลังครับ กีลังอาทิ
ไปเปิดดูเด้เปิดดูลิงก์เด้กี่ลังอ่ะใช่ไหม เปิดดูสิ
กีลังน่าจะเป็นพหุเลย
เปิดดูเด้เปิดดูดับเลย มันสันฐานได้ยังไงเนาะ กีฬา เอ้าไม่เปิดดูในโทรศัพท์ไม่เปิดดู
กีฬาอาทิ กีฬาอาทิยัสสะ โส กีฬาทิ อัตโข ครับ
อะไร อะไรฮะอะไรเอา
งงเลยอาจารย์งงเลย
ไม่งงหรอกผม
กีฬา อาทิครับ ยัสสะโส
ไม่งงหรอกผมฟังอยู่ งงอะไร ผมจะดูแค่ท่านจะมั่วไหม
กีฬา
แปลด้วยนะแปลด้วยนะ
กีฬาทิอัตโข แปลว่าการเล่นอันว่าการเล่น อันว่าการเล่น เป็นเบื้องต้น ของ เนื้อความนั้น มีอยู่ อันว่าเนื้อความนั้น
เดี๋ยวนี่อะไร ท่านแปลอะไรเนื้อความนั้นเลย
เนื้อความใดครับ
นั่นลักไก่
อันว่าเนื้อความนั้น ชื่อว่ากีฬาที่ มีการเล่นเป็นต้น
กีฬาอันว่าการเล่นอาทิเป็นเบื้องต้น ยะสะอัตสะของ นุความใดอธิมีอยู่ โสอโถอันว่านุความนั้นกีฬาทิชื่อว่ากีฬาทิแปลว่ามีการเล่น เป็นเบื้องต้นเป็นต้นนั่นแหละ ขนาดแปลมั่วเลย จะรักไก่นะ ผมไม่งงหรอกท่านพูดนะผมฟังอยู่มันจะมั่วเฉยๆ อ่ะสรุปแล้วนะทิวธาตุ ถ้า มันลงได้หลายหมวดนะ ถ้าอยู่ในหมวดที่ว่าที่คณะ มีอัดว่า เล่นคือกีฬา เอาชนะคือวิชิคีสา ค้าขายคือพยวหาระ รุ่งเรืองชุติ ชมเชยถุติ คติไป กันติรักใคร่สติสามารถ เห็นไหม ถ้าอยู่ในหมวดจุฬาธิคณะ มีอัดว่า เบียดเบียนและ ร้องขัน
กีฬานี่แปลว่า บีบคั้นเลยนะครับ พอได้นะครับถ้าแปล
ได้ก็เบียดขันเบียดเบียนนั่นแหละ ปีละ <coughs> ตรงนี้ก็ได้หลายความหมายนะ แต่ใน <coughs> ทรุสิทธิเขาแสดงว่ากีฬาวิชีคีสาพยาวะหาระชุติถุติกันติคติสุ ก็ เยอะแยะมากมายนะธาตุเนี่ย ใครท่องธาตุได้ก็ เราได้ประโยชน์มากเลย พูดง่ายคือท่อง กัจจนะมัญชุสา ธาตุก็ได้นะครับธาตุนะธาตุมัญชุสากัจจนะธาตุมัญชุสานะ ต่อมามาดู สูตรต่อมานะครับ เสด็จติดคอเนี่ยไหม ทิวาทิโตโยนะ สูตรนะครับ โยอันว่าโยปัจจัยใช่ไหม ไม่ใช่ โยอันว่ายะปัจจัย <laughs> อยู่ตกใจเลยโยปัจจัยไม่ด้วย โยอันว่ายะปัจจัยโหติ ย่อมลง นี่ก่อนนี่ วิภัตติปัจจเยสุในเพราะ วิภัตติปัจจัยทั้งหลายวิหิเตสุอันถูกกระทำแล้ว กัตริ ในกตุกรกะหรือกตุวาจก สุเตนะด้วยสุอิติว่าทิวาทิโตโยอิติดังนี้ โย อันว่ายะปัจจัยโหติย่อมลง ถ้าเต็มสูตรก็ปรังในเบื้องหลัง ธาตุหิจากธาตุทั้งหลายทิวาทิโตมีทิวุธาตุเป็นต้น วิภัตติปัจจเยสุในเพราะวิภัตและปัจจัยทั้งหลายวิหิเตสุอันถูกกระทำแล้วกตริในกตุ กรกะหรือกตุวาจก สุเตนะด้วยสุติว่าทิวาทิโตโยอิติดังนี้นั้นใส่ตัว อันนี้ด้วยนะ เรียกว่า วิสยะด้วยที่วิสัยเขาตัวลง สถานที่เขาวิสัยเขาอยู่ตรงไหน อ่ะตัดบทครับส่วนนี้มีกี่บท
มีสองบท
ตัดบท
ที่ว่า
ทิวาทิโตติเอกังปะทังโยติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนาทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพังทิวาทิโตติเอกังปะทังโยติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนาทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพังทิวาทิโตติเอกังปะทังโยติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทาวิภาควเสนะทวิปัทมิทังสุตันติทัตตพัง ได้ตามมาบ้างฟิว ไหนก่อนที่ไหน ได้ตามมาบ้าง
ปฏิ
ตอนนี้อะไรอีก ได้ตามมา ขีดขีดเนี่ย ธาตุหิธาตุหินะ โยอันว่า ยะปัจจัยโหติย่อมลงปรังในเบื้องหลังธาตุหิจากธาตุทั้งหลาย ทิวาทิโต อันมีทิวุธาตุเป็นต้น วิภัตติปัจจเยสุในเพราะวิภัตและปัจจัยทั้งหลายวิหิเตสุอันถูกกระทำแล้ว กัตริใน กตุกรกะหรือกตุวาจก แปลเหมือนเดิมเลยที่ผมแปลน่ะที่จริงเขาแปลนิดเดียวนะ เขาไม่เอาตัวนี้มาครับผมเลย มันตังหงิดนะ เดี๋ยวหาว่า พวกวิกรณปัจจัยตรงนึง ลงในอัตกตา ใช่ไหม เพราะ กันความสงสัยนะครับเวลาแปลนะเลยใส่มาให้ เพราะว่า ตัววิภัตเขาเป็นตัว บอกว่า ลงในวาจกไหนนะหรือในกาลกะไหนครับ ได้แล้วนะแบ่งรอบนึง โยอันว่ายะปัจจัยโหติย่อมลงปรังในเบื้องล่างธาตุหิจากธาตุทั้งหลายทิวาทิโตอันมีทิวธาตุเป็นต้นวิภัตติปเยสุในเพราะวิภาระปัจจัยทั้งหลายวิหิเตสุอันถูกกระทำแล้วกัตตริในอัต
กัตตุ
ในกตุกรกะหรือในกตุวาจก ไม่ยากนะทีนี้ ยะปัจจัยตัวนี้ มันก็ไม่ธรรมดาเหมือนนะดูนะ ส่วนนี้เป็น วิภัตติวิธิสูตรวิภัตติวิธิสูตรนะ วินาทิการะโยคายภาคะนะ สามารถลงยะปัจจัยในอัตอื่นนอกจากกตุครับ เพราะว่ากัตตริตามมาใช่ไหม กัตตริตามมา ก็ไม่เอาไม่ให้ตามมา
กัตตริ
เว้นตัวตามมา เอาก็ได้อันอื่นไง ดูต่อเนี่ย จบแล้วนะลง ปัจจัยแล้ว ไม่มีอะไรนะ ผ่านครับ